สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดแกงไตปลาเด้อค่ะ แกงไตปลา แกงไตปลาสไตล์หน่อย <laughs> บ่รู้จักว่าเป็นแกงอีหยังนะคะ เบิ่งเอาค่ะ อันดับแรกก็เอาต้มไตปลานะคะ รอให้น้ำมันเดือดก่อนเด้อค่ะ ค่อยสิเอาไตปลาลงไป เฮ็ดกินคนเดียว ก็บ่ได้เฮ็ดหลาย ไตปลาหน่อยซื้อมาจากร้านไทยเด้อค่ะ หน่อยเอามาใส่ขวดจังซี้ค่ะ มันถึงจะเทง่ายๆแน่ ใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ รอให้มันเดือด เราค่อยเอาไปกรอง เอาพวกอีหยังนะ เศษ มันจะมีเศษตะกอนมันเหลือเด้อค่ะ หน่อยเอาใบมะกรูด เอาข่าตะไคร้ลงไปนำ จะว่าอีหยังบ่ค่ะ หน่อยก็ตำข่าตะไคร้ลงไปนำ เอาแบบว่าให้มันได้กลิ่นหอมๆเลย เดี๋ยวบางใดเราก็ไปกรองเอาคือเก่าเด้อค่ะ อย่าคนเด้อ รอให้มันเดือดแล้วค่อยคน บ่ซั้นมันสิคาว อันนี้เทคนิคหมู่เพิ่นเคยบอกมาเด้อค่ะ คนใต้เพิ่นบอกว่าเวลา บ่ต้องไปคนมัน ปล่อยให้มันสิ รอให้มันเดือด รอให้มันเดือดค่อยไปคนเด้อค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะคะ ตอนเฮาสิเฮ็ดเด้อค่ะ รอต้มไตปลาแป๊บหนึ่งนะคะ ไตปลาเฮาเริ่มเดือดแล้วเด้อค่ะ คนหนึ่งได้ เดี๋ยวเราจะเอาไปกรองด้วยค่ะ หน่อยว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ หน่อยว่าหน่อยเอาแต่น้ำลงไปหมด หน่อยบ่ได้เอาโตมันลงไปค่ะ เดี๋ยวจะเอาโตมาขดใส่แป๊บหนึ่งนะคะ โตมาขดใส่แล้วค่ะ มาหั่นเทไป เทได้แต่น้ำเหลือค่ะ เหลือประมาณแค่เนี้ยค่ะ เอาไว้เฮ็ดข้าวหน้า โอเค ตอนนี้เห็นแล้วค่ะว่าน้ำมันเข้มข้นขึ้นมาแล้วค่ะ หน่อยเฮ็ดแกงไตปลาใส่ตีนไก่นำค่ะ เคยกินบ่ ไผเคยกินบ่ หน่อยบ่เคยกินนะคะ อยากสิเฮ็ดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ไปค่ะ เดี๋ยวเฮาไปกรองกันนะคะเนาะ อันนี้เฮาไปกรองมาแล้วเด้อค่ะ บัดที่หน่อยก็สิเอาพริกแกงเด้อค่ะ พริกแกงที่หน่อยตำไว้ มีพริกไทย มีขมิ้น มีพริกแดงเด้อค่ะ มีข่า มีตะไคร้ บ่มีตะไคร้ บ่ผิด มีหอม เอาลงไปค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีรสดีเด้อค่ะ มีรสดี ผงรสดีค่ะ ผักหน่อยก็สิมีเนื้อปลาโตะ เนื้อปลาเด้อค่ะ แล้วก็มีฟักทอง มีถั่วฝรั่งนิดหน่อย แล้วก็มะเขือ แค่นี้ค่ะ เอา รอให้มันเดือดนะคะ แล้วก็มีตีนไก่ค่ะ เราใส่ลงไปเด้อค่ะ ไปค่ะ รอแป๊บหนึ่ง น้ำเดือดได้ที่เลยเด้อค่ะ หน่อยก็สิเอานี่ลงไปเลย เอาผักค่ะ หน่อยมีฟักทองใส่มือนี่แหละค่ะ ฟักทองแช่แข็ง แล้วก็มีหน่อไม้แช่แข็งคือกันค่ะ ซื้อมาจากร้านไทยแล้วเอามาแช่แข็งไว้ ใส่ลงไปเลย ใส่ผักทุกอย่างลงไปค่ะ ใบมะกรูด ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เนื้อปลาค่ะ เนื้อปลา เห็นบ่คะ แล้วก็ตีนไก่ค่ะ ได้บอกว่าเฮ็ดแกงไตปลาตีนไก่ เคยบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ มีทั้งเนื้อปลา มีทั้งตีนไก่ ตีนไก่เฮาต้มจนเปื่อยแล้วเด้อค่ะ เฮาก็เอามาใส่รวมกัน เมนูนี้ต้องแซ่บแน่นอนใช่ไหมคะ เมนูนี้ต้องแซ่บแน่นอนค่ะ เห็นบ่ค่ะ มาเด้อ ไผสิมาแซ่บนำหน่อย บัดทีนี้เฮ็ดแล้วก็สิบ่กินเลยเด้อค่ะ เพราะว่าอิหยังบ่ มันเป็นยามมื้อแลง เดี๋ยวสิไปกินให้เบิ่งมื้ออื่นเด้อค่ะ อาหารเที่ยงมื้ออื่น อันนี้เฮ็ดไว้ก่อน เพราะว่าเฮ็ดแกงไตปลาแต่ละเทื่อนี่มันใช้เวลาโดนบ่ล่ะ มันสิต้องเอาน้ำต้มตีนไก่ลงใส่ลงไปนำ เดี๋ยวหน่อยรอให้มันเดือดอีกรอบนึงนะคะ แล้วหน่อยก็สิปรุงรสเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตีนไก่ลอยอองลองลองอยู่ เห็นตาแซ่บบ่ บอกอยู่ไกลบ้านก็ได้กินแกงไตปลา ไตปลาเด้อค่ะเด้อ อย่าสว่าเถาะ <laughs> บัดทีนี้มันเริ่มที่เดือดแล้ว หน่อยก็สิเอาผงรสดีลงไปเด้อค่ะ ปรุงรส ซิมเบิ่งก่อนเด้อ เพราะมันสิเค็มหลายโพด ใส่ไปก่อนแล้วก็ซิมเบิ่งค่ะ คนๆ นิดนึงเด้อค่ะ เพราะว่าทั้งกะปิทั้งไตปลานำ คือสิเค็มคักแล้ว ทีนี้สิกินบ่ได้ เดี๋ยวหน่อยคนนิดนึงเด้อค่ะ โอ้ยหม้อบักใหญ่หนึ่งไผสิกินนำหน่อยมาเด้อเนี่ย หลังจากที่บ่ได้กินมาโดนคักค่ะแกงไตปลาเห็นแม่กุลเฮ็ดก็อยากกินนำก็เลยจัดซะเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะขอชิมนะค่ะ รสชาติพอดีเป๊ะเป๊ะไผเฮ็ดเนี่ย ทำไมเป๊ะอย่างนี้แต่เผ็ดขนาดเลยค่ะ อู้เผ็ด แต่แซ่บค่ะแซ่บ ขอบอกว่าแซ่บจริงๆ ไปที่นี่ค่ะเอาอันนี้ลงไปเลยนะคะใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดฉีกลงไปเลย อันนี้ก็เป็นนันว่าเสร็จแล้วเด้อค่ะเนี่ย เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงไตปลาของคนไกลบ้านแบบหน่อย เดี๋ยวมื้ออื่นค่ะสิกินให้เบิ่งมื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าขนมจีนยามมื้อแลงบ่กิน ลดน้ำหนักพะนะแม่นบ่ล่ะนี่ <laughs> จักว่าลดส่วนใด <laughs> บ่อยากสิเว้า เว้าแล้วก็อยากหัวลดเหลือเกินหน่อยแม่นบ่คะ อย่าถือสาหน่อยเด้อ หน่อยก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะค่ะเพื่อความสนุกสนานเนาะ ไปแล้วเหรอค่ะบัดที่นี่ มาน้องหน่อยน้องสุริชัยนะคะแมนยาคนงามนะคะพี่เคลี ไปอยู่สารคามมีฝรั่งเศสในเยอรมันนี่นะคะ ยายปาไก่อินเดีย ยายโกม น้องหนูขาวน้องป้อมนะคะมากินน้ำหน่อยเด้อ ชายพนม พี่แก้วด้วยค่ะพี่แก้วลูก900,000นะคะพี่ลิ้นพี่ติ๋มอยู่ญี่ปุ่นนะคะพี่ชดาคุณธิดาด้วยค่ะสามนาด ในอเมริกามากินน้ำพี่หน่อยเด้อ น้องจุ๋มจิ๋มจ้า พี่หน่อยเฮ็ดแกงไตปลาตีนไก่ให้เราค่ะมื้อนี้เห็นว่ามื้อนั้นน่ะไปเบิ่งน้องจุ๋มจิ๋มก็อยากกินนะพี่หน่อยว่าพี่หน่อยสิจัดไปเลยค่ะ เห็นบอกว่าตีนไก่เน้นๆตีนไก่เน้นๆค่ะ ไผไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บค่ะแซ่บคักอีหลี ระหว่างอาหารภาคใต้กับภาคอีสานผสมผสานกันออกมาน่ากินคักค่ะ ไปอย่าเว้าหลาย <laughs> สิไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสิบ่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้ไปค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเด้อขอบคุณทุกคนค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะไผบ่ได้เอิ้นชื่อก็อย่าน้อยใจเด้อผู้เฒ่าก็มีหลงๆลืมๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ